สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพี่กี้นะคะ มีผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะมานะคะ เพราะว่าพี่กี้ได้ซื้อมาลองทานดูนะคะ รู้สึกว่ามันน่าจะดีอะค่ะ เป็นของแบรนด์กิฟฟารีนนั่นเองนะคะ เป็นคอลลาเจนตัวนี้เลย นี่กล่องสีชมพูแบบนี้นะคะ เป็น Rose White Drink นะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นซองแบบนี้ นี่ มีกี่ข้างในเขามีกี่ซองเนี่ย10 ซองนะคะ นี่เลย หน้าตาซองเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ซองสีชมพูนะคะ วิธีกินเขาก็บอกว่าให้ละลายน้ำนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็กินวันละ1 ซองนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ นี่เลย โอ้น้ำมันจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเราให้ละลายแป๊บหนึ่งนะคะ เขาบอกกันมานะคะว่ากินคอลลาเจนของกิฟฟารีนนะคะ จะทำให้ผิวขาวขึ้นนะคะ แล้วก็ขาวใสอมชมพูนะคะ แล้วก็ เรียกว่าอะไรอะแบบเวลาเราโทรมๆหรือว่าอะไรเงี้ย เวลาทานคอลลาเจนบ่อยๆอะเขาก็จะบอกว่ามันทำให้ผิวเรานะคะ เปล่งปลั่งสดใสด้วย เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า รสชาติอร่อยดื่มดีมากเลยค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มาพบกับพิกกี้อีกแล้วนะคะ วันนี้ว่างๆนะคะ ก็เลยจะมาเมาส์มอยนะคะ หลังจากที่พิกกี้นะคะ ได้กินคอลลาเจนของ Rose White Drink ของกิฟฟารีนไปเมื่อครั้งก่อนนะคะ วันนี้นะคะผ่านไปแล้ว1อาทิตย์นะคะ ผิวนะคะ เนียนนุ่มแล้วก็ขาวใสขึ้นมากๆเลยนะคะ ก็เลยจะมาแนะนำน้องๆกันนะคะ ว่าพิกกี้ได้กินตัวนี้มาแล้ว 7 วันนะคะ ก็ทำให้ผิวของพิกกี้นะคะ นุ่มแล้วก็ขาวขึ้นใสขึ้นจริงๆค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ ที่เคยให้ดูกันแล้วครั้งหนึ่งเนาะกับ Rose White Drink ตัวนี้นะคะพิกกี้ได้ทานชงเป็นประจำทุกวันเลยนะคะ ประมาณ 1 อาทิตย์แล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าผิวของเรานะคะ ขาวขึ้นแล้วก็ใสขึ้นแล้วก็ทำให้ผิวนุ่มขึ้นนะคะ และยิ่งตอนนี้นะคะ เวลาแต่งหน้าก็คือแบบว่าเครื่องสำอางติดทนมากๆเลยนะคะ เพราะเขานะคะมีสารสกัดนะคะพี่กี้ก็ได้ไปศึกษามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เขามีสารสกัดของคอลลาเจนถึง 10,000 มิลลิกรัมนั่นเองนะคะ ก็คือเขาเรียกว่ามันเยอะกว่าแบรนด์อื่นๆเลยนะคะ แล้วมีสารสกัดของกลีบกุหลาบขาวจากญี่ปุ่น มีวิตามินซี มีอะโรเชล่าเชอรี่ มีกลูตาไทโอนนะคะ ก็เลยทำให้ผิวของพี่กี้นะคะ ดูขาวขึ้นใสขึ้นนะคะ จากที่เมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ทานนี้นะคะ ผิวก็จะหมองคล้ำนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ใสนะคะ แล้วก็ไม่ดูมาดูไม่มีออร่าเลยนะคะ พี่กี้ก็ได้ทานมาสักอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะมาชวนน้องๆนะคะ อยากมาแนะนำเลยว่าตัวนี้มันดีจริงๆนะคะ ของ Rose White Drink ของกิฟฟารีนนั่นเองนะคะ วิธีทานนะคะ ก็นี่เคยให้ชงทีแล้วนะ วิธีทานก็คือกินวันละ1ซองนะคะ กินก่อนนอนก็ได้นะคะ หรือว่ากินตอนเช้าก็ได้นะคะ รสชาติอร่อยมาก เพราะว่ากินไปแล้วนะคะ คือชอบ ปกติก็คือไม่ค่อยชอบกินคอลลาเจนนะคะ แต่พอมากินคอลลาเจนของกิฟฟารีนนะคะ Rose White Drink ตัวนี้คือชอบเลย เพราะว่ารสชาติเขาอร่อยมากเลยนะคะ แล้วก็หวาน คือความหวานนะคะ เป็นความหวานของไซลิทอล ก็คือความหวานจากธรรมชาติ เป็นน้ำตาลธรรมชาตินะคะ น้องๆหรือเพื่อนๆนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวเลยว่านะคะจะความหวานนี้นะคะ จะทำให้อ้วนนะคะ เพราะว่าเป็นความหวานจากธรรมชาติก็จะไม่อ้วนแน่นอนนะคะ วันนี้ยังไม่ได้กินเลยนะคะ ก็เลยก่อนอัดคลิปนะคะ ก็จะมากินโชว์ให้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้ละลายสักพักหนึ่งก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามากินกันนะคะ อร่อยมากค่ะนั่นเลยนะคะ ใครที่อยากจะมีผิวนะคะ ขาวดูดีมีออร่า แล้วก็ไม่แก่ไวนะคะ ให้ทานตัวนี้เลยนะคะ Rose White Drink ของกิฟฟรีนั่นเองนะคะ เห็นผลนะคะว่าใสขึ้นภายใน 7 วันจริงๆค่ะ พี่กี้ confirm เลยนะคะ ไม่เชื่อนะคะ ต้องไปหาซื้อหาลองมากินกันดูค่ะ วันนี้พี่กี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย